สวัสดีครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การต่อนะครับ ระบบน้ำนะครับ ในแปลงข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นระบบแบบสายน้ำหยดนะครับ ข้าวโพดแถวคู่ครับพี่น้องนะครับ ก็คือเป็นลักษณะงานนาเฮาใหญ่ๆ นะครับ อยู่นี่เพิ่นสิใส่ไอ้ท่อเมนนะครับ ไว้กลางแปลงนะครับ แล้วก็เฮ็ดออกเป็นก้างปลาครับ ซ้ายขวานะครับ ลักษณะนี้นะครับ เพิ่นจะนี่ครับ เอาออกทางซ้ายทางขวานะครับ ให้มันกึ่งกลางกันพอดีนะครับ นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ อยู่นี่เพิ่นใส่ท่อเมนขนาดใหญ่นะครับ ท่อเมนขนาด 2 นิ้วนะครับ แบบใหญ่เลยนะครับ เพิ่นก็เดินไปกลางแปลงนะครับ แล้วก็ช่วงระยะนะครับ ระยะสายน้ำหยดนี่ประมาณ 1 เมตร 10 เซนนะครับ นี่อยู่ระหว่างนี่นะครับ ระยะห่างมันนะครับ แล้วก็เพิ่นก็มาปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดใส่นะครับ สองฝั่งนี่ก็ประมาณ 15 ถึง 20 เซนนะครับ สายมันอยู่กลางนะครับ ก็จะมีข้าวโพดประกบซ้ายขวานะครับ เป็นระยะที่เขาบอกว่าเป็นระยะที่เวลาข้าวโพดเกิดมามันจะพอดีนะครับ เวลามันออกใบมาเนี่ยมันก็สิบรรจบกันพอดีนะครับ มันก็จะไปคุมวัชพืชไว้นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ <coughs> เป็นระยะที่เพิ่นวิจัยมาแล้วบ่ถี่เกินไปบ่ห่างเกินไปนะครับ เป็นระยะที่เหมาะสมก็คือนี่นะครับ ความห่างของสายน้ำหยดนี่ประมาณ 110 เซนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ท่อซัมเมอร์นะครับ ที่เพิ่นต่อไว้นะครับ นี่เพิ่นก็เจาะใส่กลางทุ่งนาเลยครับพี่น้องนะครับ เป็นซัมเมอร์ขนาดแรงเคิ่งนะครับ หย่อนลงไปแล้วก็ใส่ท่อเมนนะครับ ต่อออกมานะครับ ฝั่งพี้ก็คือกันนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดท่อเมนใหญ่ 2 นิ้วเนี่ย น้ำมันจั่งออกดีเพิ่นว่านะครับ อยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดออกไปซ้ายขวา แต่ว่าระยะนะครับ ระยะมาแต่ละฝั่งนี่ประมาณ 10-20 เมตรนะครับ บ่ได้ไกลนะครับ แต่ละแปลงนะครับ เฮ็ดเป็นลักษณะนี้นะครับ สะดวกสบายครับตัวนี้ คันเฮาวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาหดหยังมันก็ง่ายนะครับ มาเปิดแค่วาล์วนะครับ เป็นลายเป็นลายไปนะครับ อันนี้ผู้หญิงก็เฮ็ดได้นะครับ ผู้เฒ่าก็เฮ็ดได้นะครับ แค่เฮาเดินระบบน้ำไว้เพิ่นนะครับ แค่มาเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ซัมเมอร์ทำงานแล้วก็มาเปิดแค่วาล์วนั่นแหละครับ ก็เรียบร้อย มันก็จะหดข้าวโพดให้เฮานะครับ กำลังต่อไว้นะครับ ระบบน้ำนี่กำลังเช็คนะครับ ก็สิมีวาล์วนะครับ อยู่นี่ก็สิมีไอ้ท่อสายน้ำหยดนะครับ มันสิเอาหงายขึ้นเทิงๆ นะครับ บางคนพี่น้องมันก็ยังบ่ทันเข้าใจอยู่ว่าจะเอาไว้ข้างลุ่มหรือข้างล่างนะครับ จะเอาหงายขึ้นเทิงครับนี่ ให้ฮูน้ำมันออกข้างเทิงนี่ครับ ตัวนี้เพิ่นสิใส่ขนาด 0.16 นะครับ ระยะห่างประมาณ 20 ครับ เป็นระยะที่เพิ่นนิยมมากที่สุดก็คือระยะตัวนี้ ของไอ้เทปน้ำหยดนี่ครับ เขาใส่แบบนี้ บ่แพงครับ พี่น้องไปหาซื้อได้ครับ คู่มือเทปน้ำหยดนะครับ ราคาม้วนละประมาณ 400 ถึง 500 นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อมันนะครับ ใส่ได้ดีคือกันนะครับ ก็ใส่ได้หลายปีครับ 2-3 ปีนะครับ เฮาใส่แล้วเฮาก็เก็บพันธุ์ไว้นะครับ ปีหน้าเฮาก็เอามาใส่ได้อีกนะครับ พี่น้องก็สามารถนะครับ หาเลือกนะครับ เบิ่งได้ตามร้านการเกษตรทั่วไปนี่มีขายเบิดครับ คู่มือ หรือสั่งทางพวกช่องทางโซเชียลก็ได้ครับ พี่น้องก็ไปสั่งได้นะครับ ข้าวโพดก็ออกดีของเพิ่นนี่ครับนี่ เพิ่นปลูกแบบแถวคู่นะครับ งามอยู่เด้อครับ ว่ามันเกิดออกคู่เม็ดเลยครับ ดินแบบผงๆ บ่ทันให้น้ำนะครับ การให้น้ำก็บ่ต้องฟ้าวเด้อครับพี่น้อง ปลูกข้าวโพดใหม่ๆ นี่ครับ 10-20 มื้อนี่ปล่อยไว้สบายเลยครับ 20 บางคนก็ปล่อย 30 มื้อครับ จั่งให้น้ำมันก็มีนะครับ เพิ่นว่าสังเกตจากใบมัน ถ้าใบมันบ่เหี่ยวก็บ่ต้องให้ครับ ช่วงนี้มันก็ดินมันยังชื้นอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ให้มันกินไอ้ปุ๋ยกินอันนี้นะครับ แปลงนี้เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยฮองพื้นเรียบร้อยนะครับ เทิงปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ เพิ่นก็เตรียมตั้งแต่ตอนเตรียมดินนะครับ เพิ่นหว่านใส่นำกันเลยนะครับ ผมเคยแวะมาเบิ่งอยู่เพียงนะครับ เห็นเพิ่นหว่านขี้ไก่แล้วก็หว่านปุ๋ยพวกยูเรียนะครับ ใส่บางๆ นะครับ ว่าเพิ่นก็มาไถแล้วเพิ่นยังมาตีนะครับ คือปลูกใหม่ๆ นี่สิบ่ได้ให้ปุ๋ยเลยครับ ก็สิให้น้ำไปสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆ พุ้นครับ เพิ่นจะสิมาให้ปุ๋ยเสริมอีกเทื่อนึง แล้วก็จะไปให้อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่มันติดฝักนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ให้สองเทื่อนะครับ ให้ปุ๋ย ก็ไผเฮ็ดระบบน้ำแบบนี้ก็ไปพิจารณาเบิ่งครับ ว่าเฮามีงบประมาณหลายบ่นะครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็ มันก็งบประมาณบ่หลายครับ มันก็สิหลายแต่ปีแรกนะครับ เพราะว่าพี่น้องใช้หลายปีนะครับ ก็ลงทุนเลยครับ ถ้าอยากสะดวกสบายนะครับ ไปเฮ็ดแบบนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่มีงบประมาณนะครับ คิดว่าเฮ็ดแบบระบบน้ำตัวนี้มันสิสะดวกสบายก็เอาไปใช้เบิ่งครับพี่น้องครับ ผมก็ว่าระบบสายน้ำหยดนี่ครับ ดีที่สุดนะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ มันสะดวกสบายนะครับ บ่ต้องไปลุย ถ้าเป็นใส่สปริงเกอร์นี่พี่น้องต้องบุกเข้าไปในป่าข้าวโพด ไปย้ายหลักมันนะครับ มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันเฮ็ดให้ข้าวโพดหัก หรือว่าช่วงเป็นดอกเป็นหยังมาเนี่ยมันก็เฮ็ดให้ดอกข้าวโพดคูเข้าหูเข้าตานะครับ บ่ค่อยสะดวก แต่ระบบนี้ดีที่สุดนะครับ ระบบน้ำหยดนะครับ ลองเอาไปใช้เบิ่งครับพี่น้องครับ